สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็คือสิได้เบิ่งยอดเงินเนาะค่ะ ที่วัดป่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็คือสิได้เบิ่งยอดเงินเนาะค่ะ ที่วัดป่าโนนจำปา วัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะ ยอดก็คืออยู่ 34,000 เท่าใด
97 บาท
97 097 นะคะ
ครับ 097
ลงท้ายด้วย 097 นะคะ 34097 แม่นบ่
จ้า
ครับ
34097 ห้าหลัก ห้าตัวเนาะค่ะ ค่ะ <coughs> บัดนี้ก็เอฟซีเนาะค่ะ ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ รายชื่อรายเสียงทางนัชชาเนาะค่ะ มีบนรายชื่อ <laughs> ค่ะ เพิ่นฝากเนาะค่ะ เพิ่นฝากให้นัชชา นัชชากับแม่นาคน้อย เดี๋ยวหากระเป๋ากันเด้อบาด อันนี้ของนาคน้อยเนาะค่ะ หลายผู้หลายคน ของนาคน้อยอีก 200 อ่ะ อันนี้ของนาคน้อย อันนี้ของน้อง <laughs> โอ้ย อย่าเฮ็ดหกไปละ ของน้องหญิง 300 เนาะค่ะ ของน้องหญิง
ขอบคุณค่ะ
ของน้องหญิง 300 บัดนี้ก็คืออันนี้ของคุณวัฒนา จิตตชัยเนาะค่ะ ถวายปู่ 10,000 บาท นัชชา 1,000 บาท นาคน้อย 1,000 บาทนะคะ ค่ะ
จานเล็กเนี่ย
อันนี้คนละ 1,000 เด้อ ไม่ต้องทอน ค่ะ ขอบคุณหลายๆ คุณวัฒนานะคะ อันนี้ของนัชชา
จานนี้
สาธุค่ะ นี่ล่ะค่ะ รายชื่อเด้อค่ะ หลายผู้หลายคนนี่ล่ะค่ะ บ่สามารถสิอ่านได้เนาะค่ะ <laughs> มีแต่ปู่ลาวเอารวดเดียวเลยค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ล่ะค่ะ บางเทื่อบางทีก็ว่าเป็นหยังคือบ่ได้อ่านชื่อเนาะค่ะ
ครับ มันหลายนะครับเนาะ
เฮ็ดจั่งใดปู่ก็รับรู้ค่ะ เฮาทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เฮาทำบุญจั่งใดเพิ่นก็รับรู้คือเก่าล่ะค่ะ คืออันนี้มีหยังแด่เอามาเนาะ ซุมใดอันมีติ๊บน่ะแม่ครูก็สิได้อ่านให้เนาะค่ะ
เพิ่นร่วมบุญร่วมทานผม 1,000
ค่ะ นางนงเยาว์ คุณแม่นงเยาว์เนาะค่ะ สุขโนนจาน พร้อมครอบครัวเนาะค่ะ ถวายปู่ 10,000 บาท นัชชา 500 นาคน้อย 500 แล้วก็ร่วมทำโรงทานกับบ้านเนาะค่ะ
ครับ
คนละ 500 แม่นบ่ เอาแลกปันกันเด้อ
ฉีกแบ่งครึ่งกัน
ฉีกแบ่งครึ่ง
ปันครึ่งกันก็ได้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะ คุณแม่นงเยาว์เนาะค่ะเนาะ
มันอีก
ฝากมาทั้งวันทั้ง
หักกัน
เอกเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ
บ่ เอาแล้ว
เอาบ่ โอ้ มันแล้ว
แล้วบัดนี้แม่ครูมีข่าวดีเด้อค่ะบัดนี้ ข่าวดี <laughs> มื้อนี้วันที่ 19 แม่นบ่คะ
ครับ
วันที่ 19 ปู่ให้ไปเอาน้ำไปก็ 19 แพ็คแม่นบ่พ่อใหญ่ยิ้ม
ครับผม
แล้วบัดนี้ทะเบียนรถแม่ครูตั้งแต่โดนแล้วเนาะค่ะ ให้ว่ารถคู่ทุกข์คู่ยากแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่งจะได้ประมูลได้เนาะค่ะ เบอร์มาคือวันที่ 19 นี่แหละค่ะ นานฟ้าหลาปี หลายฟ้าหลาปีนี่เด้อค่ะ นี่เด้อ เลขสิริมงคลนะคะ สวยบ่ค่ะ
สวย
ในวันที่ 19 เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเคยออกเนาะค่ะ รถคันนี้ยามใดสิได้ไปต่อ พ.ร.บ. หรือว่าต่ออีหยังนี่ค่ะ สิออกตลอดค่ะ แต่ว่ารับพิจารณานะคะ 6161 ค่ะ กับมื้อนี้วันที่ 19 พอดีได้มื้อนี้เนาะค่ะ ได้ป้ายมื้อนี้ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ บ่ได้เบิ่งยาก
บ่ต้อง ตัวบักใหญ่เลยครับผม
เตรียมปากกาเลยค่ะ
ตัวบักใหญ่
ค่ะ ได้แล้วเนาะค่ะ ได้แล้ว โอ้ ทะเบียนสวยงามเนาะค่ะ ป้ายก็สีสดใส สีเขียวงามเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ หาได้รางวัลที่ 1 แล้วค่ะ เอามาให้เอฟซีเบิ่ง เพราะว่ากว่าสิว่า มื้อวานปู่ให้แม่ครูไปหยิบเนาะค่ะ ให้ไปหยิบ 90 แล้วก็ 16 เนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเนาะ เฮาซื้อคักหลาย คิดเบิ่งเด้อ เอฟซี 19 กับ 16 งวดก่อนนะคะ แต่ว่าเฮาซื้อคัก แต่ปู่ลาวก็ให้ระวัง 6 เนาะค่ะ งวดก่อนก็เพิ่นก็บอก 90 นำคือเก่า มันก็อวยหัวเป็น 6006 เนาะค่ะ งวดนี้ก็คือเก่าเด้ค่ะ 970 หรือ 790 เนาะ 790 กับ 97 แม่นบ่วัน
ค่ะ
ไปว่าอยู่วัดโนนจำปา พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ วนหน้าวนหลังอยู่นี่ล่ะ เทิง 57
แม่ครู อันนี้มีค่ะ
อันใด
นี่ค่ะ นี่
โอ้ อ่านเบิ่งโครงการคนละครึ่งเนาะค่ะ ของถวายปู่ชีปะขาว สร้างแดนนรกสวรรค์ โอ้ โครงการคนละครึ่ง มีทิปพร้อมเด้อ แม่ครูเบิ่งก่อนนะคะ ให้แม่ครู 2,100 บาท ให้วัน 500 ให้นาคน้อย 200 เนาะค่ะ ของวันเอาไปเนี่ย
ยังทันได้เอาค่ะ
ของวัน 500 เนาะ ของนาคน้อย
อันนี้
เดี๋ยวแม่สิไล่ให้ทีละคนเด้อค่ะ ใจเย็น เพราะว่า
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
สายบุญปู่เยอะเนาะค่ะ อันนี้ก็คือของวัน 500 ค่ะ อันนี้ของวัน 500 ค่ะ อันนี้นาคน้อยสองเนาะค่ะ แม่ครูได้หลายกว่าหมู่ ได้ 2,100 สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ครับ
คุณแม่นิตยา ไขวารีเนาะค่ะ ถวายปู่ 23,000 แม่นบ่วัน
ค่ะ 23,357 บาท
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ครับ สาธุ สาธุ หลายๆ นำกันนะครับเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งทีละจานก่อนค่ะ
หลายจานครับ
เพราะว่าหลายคนเนาะค่ะ โครงการคนละครึ่ง เพิ่นสัญญากับปู่ เพิ่นเว้ากับปู่เพิ่นสำเร็จนะคะ
ครับผม
ปู่บ่ได้บังคับเด้อค่ะ การทำบุญ แล้วแต่เฮา แต่ว่าคือการเสนอมาเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คุณแม่นฤมล สถาอุ่นเนาะค่ะ ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณ และถวายอาหารปู่ให้แม่ครู 500 ให้วัน 500 นาคน้อย 200 เนาะค่ะ อันนี้แม่น
แล้วก็มีแตนค่ะ ยิ้ม
โอ้ แตงโม มียิ้ม มีนัชชา โอ้ คนเขียนย่อ ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ครูเบิ่งค่ะ ก่อนสิหลงเลยบัด
ผู้ละ 200 ของวัน 500
ค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ แจกทิปก่อนค่ะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นฝากมา
ต้นทางตรงใด
เอา อันนี้แตงโมกับยิ้มคนละสองเนาะค่ะ
ครับผม สาธุ สาธุเลยครับ
ค่ะ ของ
แบ่งกันนะคะ
คุณแม่นฤมลนะคะ ญาติๆ กันเด้อ ไทเฮียนเดียวกัน <laughs> นางนาคน้อยสอง
ค่ะ
ค่ะ อันนี้
นัชชาค่ะ
นัชชา เอาลืมนัชชา นัชชาสอง วัน 500 แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ ให้วัน 500 เนาะค่ะ นี่ล่ะเพิ่นมีน้ำใจเนาะค่ะ เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ได้สู่ผู้สู่คนพร้อมทั้งของแม่ครูเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลาย เพิ่นก็ถวายปู่มา 13,000 เนาะค่ะ สาธุ เป็นจังบุญจังคุณเนาะค่ะ
ร่วม
ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมันจังสิแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะค่ะ ซึ่งทางช่องยิ้มแล้วก็แตงโมเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนบ่สามารถสิอ่านชื่อได้ครบทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอก
ครับ
เพราะว่าปู่จั่งใดเพิ่นก็รับรู้ แต่เฮาอยู่ต่างประเทศ เฮาอธิษฐานเพิ่นก็ยังรู้ แล้วก็ไปหา ไปบอกเขาในฝันก็มี เพิ่นว่าไปบอกในฝันเพิ่นก็เป็นผู้โชคดีเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้าง อันนี้คือเพิ่นสำเร็จนะคะ คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ แต่ว่าคันว่าบ่เชื่อมันเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็น เฮ็ดให้ได้ค่ะ มันก็เลยเกิดเนาะค่ะ คือแม่ครูอยู่ปัจจุบันนี่ล่ะก็คือเฮาศรัทธาแล้วก็เฮาแต่งตามที่ปู่บอก แม่ครูก็เพิ่นให้ไปเฮ็ดไส ไปสร้างไส ไปถวายไส แม่ครูก็เฮ็ดตามปู่เด้อค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ระบุด้วยตัวเองบ่ได้เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ สำหรับที่บางเทื่อบางทีผู้ลางคนก็ว่าคือบ่ไปวัดนั้นวัดนี้ ห่าลางเทื่อมันก็แล้วแต่ปู่เพิ่นสั่งเนาะค่ะ มันเป็นอันนั้นของปู่คือว่าล่ะ เฮาเฮ็ดตามเพิ่นก็บ่อยากผิดเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าในวันที่ 29 เนาะค่ะ สายบุญเอฟซีหลายผู้หลายคนฟังข่าวดีเด้อค่ะ วันที่ 29 เนาะค่ะ ปู่บอกแม่ครูว่าจังซี่เนาะค่ะ ร่วมถวายต้นผ้าป่านะคะ ต้นเงินนะคะ ที่หอปู่ชีผ้าขาว พร้อมทั้งกลองยาวนะคะ กลองยาว มีนางรำพร้อมขบวนนางรำ แล้วก็สาวรำผู้ไทยนำเนาะค่ะ แล้วก็รำถวายชุดที่บ้านคอนเลียบกับนางนาคน้อยนี่ล่ะเนาะ รำถวายปู่ วอนปู่ขอหวย ทีมงานของแม่ครูเนาะค่ะ เป็นงานใหญ่เนาะค่ะ อาจปู่ลาวสิเฮ็ดเฉลิมฉลองอิหยังของเพิ่นก็บ่รู้จักเนาะค่ะ อาจสิเสริมบารมีเนาะค่ะ ให้เอฟซีลูกหลานได้ แจกลอตเตอรี่ละ 500 ค่ะ 500 ใบเด้อค่ะ
อยู่ในหอบ่ปู่
ในหอค่ะ ในหอ แล้วแม่นในหอล่ะ
โอ้ เฮ็ดอยู่หอ ครับ
หอปู่ชีผ้าขาวเด้อค่ะ
หอปู่ชี
500 ใบ แจกเฉพาะวันที่ 29 เท่านั้นเนาะค่ะ
วันที่ 29 สาธุสาธุ
ค่ะ บัดนี้ผู้ใดอยากร่วมนำเนาะค่ะ แล้วก็เจ๊แตงโมกับยิ้มก็ว่า
ครับ คนละ 50 ใบครับ
สิร่วมนำ 50 ใบ เอกก็ 50 วันก็
ครับ
50 แล้วก็ยิ้มเนาะค่ะ
นี่ครับ ยิ้มก็ได้แต่งจานแล้วครับนี่
ค่ะ
รอแล้วครับ
เออ เพิ่นแต่งจาน เพิ่น
ครับ แล้วก็
ค่ะ เพิ่นโชคดีเนาะค่ะเพิ่นโชคเพิ่นหมาน
ครับผม
ว่าหั้นปู่เพิ่นเอาว่าท้าย ว่าซั่นว่า เพิ่นก็นั่นนี่ล่ะ ก็เลยเป็นการเสริมบารมีของปู่เฮานำ แล้วก็เสริมบุญเฮานำเนาะ ร่วมสร้างร่วมแปลง ผู้ใดอยากมีส่วนร่วมก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาคุยกันได้ จั่งโทรหาเอกกับวันได้เนาะค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าทั้งกลองยาวเนาะค่ะ กลองยาวบัดนี้ก็แม่ครูได้เว้าไว้แล้วเนาะค่ะ อยากให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนได้ ก็เลยเว้าปู่ไว้ บนเพิ่นไว้จั่งซี้นะค่ะ ก็ได้ ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็มี แต่ว่างวดสิมาย้านได้ทั่วอยู่ เพราะว่าเพิ่นสิระบุให้แม่ครูเอา 500 ใบ แต่ว่าจักสิเป็นเลขตัวใดแด่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยถวายปัจจุปัจจัยมา คือยิ้มก็ออก 50 ใบ เป็นเงิน 5,000 เนาะ แล้วก็แตงโม 5,000 เนาะค่ะ แล้วก็เอก แล้วก็วันเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็น 200 ใบเนาะค่ะ ได้ 200 ใบ แล้วเหลือ 300 เนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งกลองยาว แม่ครูก็สิติดต่อเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ กลองยาวก็มีนางรำพร้อม สิจัดให้ปู่งามๆ แล้วก็พร้อมกับแห่ต้นเงินเด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมแห่ต้นเงิน ผู้ใดโชค ผู้ใดหมาน ผู้ใดขอพรจากปู่ได้อยากร่วมเนาะค่ะ เพราะว่าร่วมสร้างแดนนรกเนาะค่ะ แม่ครูก็สิรวบรวมต้นเงินนะคะ รวบรวมปัจจุปัจจัยร่วมสร้างไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เป็นข่าวดีเนาะค่ะ เป็นข่าวดี อาจสิแตกเนาะค่ะ งวดนี้อาจสิได้รางวัลใหญ่แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
รางวัลที่หนึ่ง
อาจสิได้รางวัลใหญ่บ่แน่ เพราะว่า 500 ใบต้องมีคนได้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ แจกค่ะ มื้อนั้นแจก แล้วก็มีโรงทานปลาทูนำเด้อค่ะเด้อ อาจผู้ใดสิเสนอแบบว่าโรงทานสิเอาหยังแด่ ให้วันจองให้ก็ได้เนาะค่ะ สิเป็นน้ำแม่นบ่วัน
ค่ะ
เป็นน้ำขวดจั่งซี้ น้ำแบบว่าน้ำหวาน เป็นนมเย็นจั่งซี้นะคะ กาแฟเนาะค่ะ ผู้ใดมาได้กินอิ่มกินเต็มเนาะค่ะ แล้วขนมจีนเฮาก็เฮ็ดให้ไว้ให้รับแขกรับคนเนาะ เทิงนางรำเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนนะคะ ค่ะ จั่งใดก็ผู้ใดอยากมาร่วม จั่งแจ้งเข้ามาเด้อค่ะ คือวันที่ 29 ค่ะ 29 พฤษภาคม ค่ะ พฤษภาเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ 500 ใบ
500 ใบ วันที่ 29 เนาะครับ
ค่ะ เนาะ 29 แต่ว่าปลาทูนี่ก็สิได้เอามาแจกคือกันเนาะค่ะปลาทูมาก็สิได้ผู้ละเข่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้ผู้ละเข่งละเข่ง ปลาทูแซ่บของแม่ปัดเนาะค่ะ
ครับ
เออ แม่ปัดกลับแล้วแม่นบ่
ครับ
ตั้งแต่ผู้ละเข่งอีหลีเนาะค่ะ
เออ ได้ผู้ละเข่งค่ะ วันทูได้ผู้ละเข่ง <laughs> เขียนชื่อเจ้าของบ่ถืกได้แตงโมก็ได้
ครับ เอฟซีท่านใดเพิ่นจะเฮ็ดโรงทาน ร่วมกับแม่ครู ก็ขอเชิญเลยนะครับเด้อ ก็ติดต่อมาได้
ค่ะ ติดต่อมาได้ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวสิจัดให้แบบว่า
มีก็นะ
แม่ครูเฮ็ดโรงทานให้ผู้ข้าได้เขียนชื่อไว้ก็ได้
ครับผม
เฮาเฮ็ดเป็นแถวแบบว่าโรงทานผู้ใดอยากกินหยังก็ไปหยิบไปจับเอา
ครับ
เออ เฮ็ดโรงทานนี้เด้อแม่ครู จั่งซั้นจั่งซี้ สิเอาเป็นแบบว่าข้าวต้มขนมหรืออาหารการกิน หรือว่าสิเป็นน้ำจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าลูกชิ้นเนาะค่ะ ลูกชิ้นก็สิมีผู้เขาอันนี่ล่ะ แม่ค้าเนี่ย สมมุติว่าเฮาเหมาเพิ่นแม่นบ่ ให้เพิ่นมาทอดมาหยัง แล้วก็แจกคนที่มาเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นข้าวต้มขนมนี่ล่ะค่ะ จั่งพินิจพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่งจะบอกมื้อนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดตามคำสั่งปู่เนาะ
ครับ
เพิ่นอาจสิเสริมบุญบารมีให้ลูกให้หลานโชคใหญ่บ่ แม่ครูว่าคือสิจัดหลายแท้
คิดว่าเอฟซีนอนบ่หลับแล้วบัดนี้ นอนฮอดวันที่ 29 ครับผม
คนละหนึ่งใบ หนึ่งใบ
ครับ เนาะค่ะ คนละหนึ่งใบครับ
คงสิครบเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ให้ได้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ วันที่ 29 บอกบุญมาเนาะค่ะ
ผู้ใดสิมาก็มารีบนอนรีสอร์ทแต่วันที่ 28
ครับ
เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ มาแต่เช้านะคะ แม่ครูสิแจกแต่เช้าเลยค่ะ
ครับ
เออ
จะบอกว่ามาแต่เช้าเดี๋ยวเราเรียนรู้
มาแต่เช้าแต่ว่าบ่ทันตื่นวันนี้นะหอ ค่ะ ซอยกันเนาะค่ะ ซอยกัน เป็นผลหมากรากไม้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทาน แต่งวดก่อนเพิ่นเฮ็ดโรงทานบักนาวเนาะ
ครับ
มีมะนาว มีมะม่วง เจ๊นกก็สิได้ยินตัวนกเนาะ
ครับ โอเคเนาะ
เออ เพิ่นสิบ่แจกบักม่วงอยู่ว่ามื้อนั้นนะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดหลายก็ได้ มันบ่มีหม่องจอด เฮาก็เฮ็ดไปทางนั้นก็ได้เนาะ
ครับผม
ได้อยู่ดอกค่ะ ปานคนสิหลายว่าติ คน 50 หนึ่ง <laughs> แต่นางรำก็พอแฮงแล้วแม่นบ่ ค่ะ นั่นล่ะ
ได้ยินข่าวทั้งไอ้ยิ้ม ได้ยินข่าวว่าแม่ครูได้รางวัลที่ 1 มาติครับ มันเขียวๆเออ
โอ้
ครับผม
นี่ล่ะ ได้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
มาแล้วครับ
สงสัยเด้อค่ะ ครับ แม่ครูสงสัยมาโดนแล้วค่ะ เพราะว่า
ครับผม
จั่งใดอันอุปโลกน์ได้ก็ได้วันที่ 19 เนาะค่ะ
โอ้ ได้วันที่ 19
ท้าย 6161 ได้วันที่ 19 เนาะค่ะ ได้มา เพิ่งได้มา สดๆ หมาดๆ เพิ่งได้มานะคะ บ่ทันติดรถอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นทะเบียนรถของคันเก่าของแม่ครู
คันเก่า คันค้ำคันคูณค่ะบ่ขายค่ะ
ครับผม
เก่ารถฟอร์ดรุ่นเก่าของแม่ครูนั่นแหละ
ครับผม
เออ เพื่อนคู่ชีพเนาะ
เพื่อนคู่ชีพนะครับเนาะ ครับผม
นั่นล่ะ ทุกข์ยากลำบากมานำกันเนาะค่ะแม่ครูก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยได้ป้ายประมูลมาใหม่กับ 61 แล้วก็ 61 ในวันที่ 19 อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
ครับ
บ่แน่เนาะค่ะ
ปู่ก็ให้ไปหยิบมื้อวานนี่
เออ ไปหยิบมื้อวานนี่ก็ให้ไปหยิบ 1661 กับ 90 นะคะเด้อ
ครับ
ค่ะ มื้อวานก็ออกอาหารแลงอย่างดีเนาะค่ะ ออกทั้ง 90 ออกทั้ง 61